CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับเพื่อนชาว eFootball วายทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจันตองอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำสิบแผนเทคนิค Long Ball Counter ไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้ครับในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมีคนขอเข้ามาครับอยากได้แผน Long Ball Counter จัดจ่านะครับผมก็ได้รวบรวมทั้งแผนใหม่แผนเก่านะครับในสัปดาห์นี้ที่ยังมีหลงเหลืออยู่แล้วก็แผนที่หลายคนชอบใช้เทคนิคหลักเป็น Long Ball Counter มาฝากพวกเราในสัปดาห์นี้ คลิปนี้ขอสักหนึ่งร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจันตองเป็นบายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบายบายจันตอง สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับและก็ตอนนี้ช่องเป็นบายบายจันตองมีเพจให้พวกเราติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้องโอเคครับ ไปดู Long Ball Counter สัปดาห์นี้มีทีมไหนกันบ้างที่น่าสนใจนะครับ ไปดูทีมนี้เลยครับมาใหม่สัปดาห์นี้ Long Ball Counter จะจ๋าหลังห้านะครับ ลาดแผน สามหนึ่งห้าคือไปที่สโมสรไปทีม setting ไปที่เป็นครับ ทีนี้ครับเลือกที่ North and Central America แล้วก็ตามหาลีกอเมริกันครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรนี้เลยครับลาดแผน สามหนึ่งห้า กดดันไปแบ็กกลับ โอเคนะครับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation ห้าหนึ่งสามหนึ่ง ตรงนี้เป็นกลางรับหนึ่งตัวนะครับซึ่งมาใหม่ในสัปดาห์นี้เลยสำหรับ ห้าหนึ่งสามหนึ่ง ในสัปดาห์นี้ครับ Long Ball Counter จ้าสวยๆหลัดแผน สามหนึ่งห้า สโมสรเมนสตา จี บี ครับไปดู สี่สองหนึ่งสาม กันบ้างครับที่ Long Ball Counter จะจากการรับสองตัวสัปดาห์นี้มาใหม่เลยหลัดแผน สองห้ายี่สิบกูไปที่สโมสรไปทีม setting ไปที่เบติงครับ เขียนครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกานะครับแล้วก็เลือกที่ลีกอาร์เจนตินา เลื่อนหานะครับพี่น้อง เลือกที่สโมสรโบคาจูเนียร์หลายแผน สองห้ายี่สิบกดดันไปแบ็กกลับทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สี่สองหนึ่งสามนะครับจะเป็นตำแหน่งกลางรับสองตัวปีกทางแบบเอจินอลพี่น้องซึ่งเป็น แผนที่ทีมใหม่เลยที่มีแผนนี้พี่น้องหลักแทคติกหลักเป็น Long Ball Counter หลักแผน สองห้ายี่สิบ สโมสรโบคาจูเนียร์นะครับมาดูหลังสามหน้าคู่กลางรับคู่อีกต่างหากสวยๆครับ Long Ball Counter จ๋าๆถ้าใครหาแผนลักษณะนี้อยู่ทีมนี้พี่น้องหลักแผนหนึ่ง สิบสี่ สิบสองก็ไปที่สโมสรไปทีม setting ไปที่เบติมครับ ทีนี้ครับเลือกที่ทวีปยุโรปนะครับแล้วก็ตามหาลีกตุรกีครับ ข้างล่างเลยนะครับเลื่อนหาพี่น้องสโมสรนี้เลยละแผนหนึ่ง สิบสี่ สิบสองกดดันปลายแบ็กกลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สามสองสามสองนะครับ ตัวนี้จะเป็นกลางรับสองตัวเลยนะครับพี่น้องเคียงข้างกันหน้าคู่ซึ่งปีกทางด้วยแผนนี้ก็ สายหลังสามชอบใช้อีกแผนเลยนะครับที่หลักเป็น long ball counter ล่ะแผนหนึ่ง สิบสี่ สิบสองครับไปดูหลังสามหน้าสามโนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับพี่น้องที่กดแรงที่ไรเจอทุกทีที่หลักเป็น long ball counter ล่ะแผนหนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบไปที่ทัศวงศร ไปทีมสติงไปที่ไปทีมครับ โอเคนะครับหนึ่งทุอ่าหนึ่งตัวแรกนะครับเลือกทีทีวียุโรปนะครับ พอเลื่อนหานะครับซีรีส์พีเคทีข้างล่างสุดครับสโมสรนี้เลยแหละแผนหนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบนะครับกดดันปลายแบ็กกลับไปดูการเยือนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สามหนึ่งสามสาม ซึ่งเป็นหน้าสาม กลางรับหนึ่งตัวนะครับแผนนี้หลายคนชอบใช้เลย ถ้าใครชอบใช้แผนนี้ ไม่ต้องแต่งแม่งเลยเลยครับสวยๆครับไม่เบี้ยวไม่อะไรด้วยนะครับลักษณะการที่ก็ไม่มั่วนะครับแต่ที่หลักเป็น long ball counter แล้วก็เอาไว้ละแผนหนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบพี่น้องไปดูสี่หนึ่ง สี่หนึ่งครับสัปดาห์นี้แผนนี้ อยู่ทีมนี้อีกทีมนะครับถ้าใครใช้ long ball counter แนะนำทีมนี้แหละแผนหนึ่ง สิบสี่ หนึ่งไปที่สโมสรไปทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับเลือกที่ทีวียุโรปนะครับแล้วก็เลื่อนหาครับ ลีกตุรกีแล้วก็เลือกที่สโมสรที่หนึ่งล่ะแผนหนึ่ง สิบสี่ หนึ่งกดดันปลายแบ็กกลับทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สี่หนึ่ง สี่หนึ่งครับครับหน้าเดียวแบบแน่นๆเลยพี่น้อง long ball counter จะจ้าแหละแผนหนึ่ง สิบสี่ หนึ่งจ้าไปไปดูมาใหม่สัปดาห์นี้ครับ ลักษณะการยืนจะเหมือนสามหนึ่งสี่สองแต่ไปดูลักษณะการยืนของแผนนี้ โคตรดีนะครับ ที่ที่หลักเป็น long ball counter แหละแผนสี่สองสิบเอ็ดไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ทีนี้เลือกที่เอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็เลือกหาเจลีกวัน เลื่อนหานะครับพี่น้องอ๋อตรงนี้เลยนะครับสโมสรนี้แหละแผนสี่สองสิบเอ็ดกดดันปลายแบ็กกลับทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สามหกหนึ่ง สามหกหนึ่งยังไงเพราะตัวนี้ครับพี่น้อง เซเต้ฟิลสี่ตัวเลยแนะนำถ้าใครเล่นแผนนี้แนะนำกลางรับหนึ่งตัวจบเลยนะครับพี่น้องสำหรับแผนนี้โอเคนะครับซึ่งเป็น formation สามหกหนึ่งทีมเดียวในสัปดาห์นี้โอเคครับ long ball counter หลาแผนสี่สองสิบเอ็ด มาดูที่นี้ครับถ้าใครอยากได้ หลังห้าหน้าสามที่สองข้างเป็นหน้าต่ำสองตัวแนะนำทีมนี้นะครับอยู่ทีมนี้เลย long ball counter จะจ้าหละแผนหนึ่ง สิบเอ็ด สิบหกไปที่ทัศโมสรไปทีมสติง ไปที่ไปทีมครับ ทีนี้ ตามหาทวีปยุโรปนะครับแล้วก็เลือกที่ ตรงนี้นะครับซีรีส์ บี เค ที ข้างล่างสุดเลยสโมสรนี้ครับ จูเวสตาเบียนะครับแผนหนึ่ง สิบเอ็ด สิบหกกดดันไปแบ็กกลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปจะเป็น formation ห้า สอง สาม แนะนำกลางรับหนึ่งตัวนะครับเนี่ยกลางรับหนึ่งตัวเล่นได้เลย ปกติแล้วผมชอบกลางรับฝั่งขวานะครับพี่น้องนี่แบบนี้นะครับกลางรับฝั่งขวา ดีเลยนะครับโอเคครับตามนี้ครับถ้าใครตามหาอยู่ แบบไม่ต้องแต่งเลยเทคนิคหลักเป็น Long Ball Counter หลาแผนหนึ่ง สิบเอ็ด สิบหกครับ โอเคครับไปดู สี่ สาม สาม กันบ้างที่ยืนคล้ายๆกับ สี่ สอง หนึ่ง สาม ปีกทาง Long Ball Counter จากครับหลาดแผนหนึ่ง ห้า สิบกับที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ทีนี้ครับเลือกที่ทวีปยุโรปครับแล้วก็ตามหาลีกอังกฤษครับ ข้างล่างสุดพี่น้อง สโมสรสโต๊ก อาร์ ดับเบิลยู และแผนหนึ่ง ห้า สิบกดดันไปแบ็กกลับทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สี่ สาม สาม สี่ สาม สาม ยังไงเพราะว่าสองข้างนี้เป็นกลางรับตรงนี้เป็นเซนเตอร์ฟิลนะครับปีกทางด้วย Long Ball Counter จะจ่ายลาแผนหนึ่ง ห้า สิบสโมสรสโต๊ก อาร์ ดับเบิลยู ครับไปดูตัวนี้ครับกลางรับหนึ่งตัวหน้าสามซึ่งมาใหม่ในสัปดาห์นี้เลย Long Ball Counter จะจ๋าลาแผนสอง ห้า ยี่สิบสองกูไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ทีนี้ครับตามหาเซาท์อเมริกาครับแล้วก็เลือกที่ลีกอาร์เจนตินา เลื่อนหานะครับพี่น้องสโมสรตัวนี้ครับลาแผนสอง ห้า ยี่สิบสองกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้นะครับก็กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับ แบบกลางรับหนึ่งตัวฝั่งซ้ายกลางอ่าเซนเตอร์ฟิลด์นะครับแล้วก็กลางรุกพี่น้องโอเคนะครับนี่แบบนี้ปีกทางไม่ต้องแต่งด้วย Long Ball Counter จ้าครับลาแผนสอง ห้า ยี่สิบสอง ไปดูหมวด สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับที่มีกลางรับหนึ่งตัวเซนเตอร์ฟิลด์หนึ่งตัวปีกทาง Long Ball Counter จ้าๆนะครับลาแผนหนึ่ง สาม เจ็ดไปที่สโมสรเบทีมซิตี้ ไปที่เบทีมครับ ทีนี้นะครับเลือกที่ทวีปยุโรปครับแล้วก็ตามหาลีกเนเธอร์แลนด์เลื่อนหานะครับสโมสรที่เจ็ดลาแผนหนึ่ง สาม เจ็ดกดดันปลายแบ็กกลับทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation นี้นะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับนะครับลาแผนสี่ สาม เจ็ดนะครับ Long Ball Counter จ้าตรงนี้ปีกทางซึ่งเป็นปีกต่ำกลางรับหนึ่งตัวฝั่งซ้ายเซนเตอร์ฟิลด์นะครับลาแผนหนึ่ง สาม เจ็ดครับไปดูแผนลูกต้นคริสต์มาสกลางลูกสองตัวสัปดาห์นี้อยู่ทีมนี้นะครับ Long Ball Counter จะจ๋าลาแผนสอง สาม แปดกับที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ทีนี้ตามหาทวีปเซาท์อเมริกานะครับแล้วก็เลือกที่ลีกบราซิลชั้นสองครับ เลื่อนหาครับสโมสรที่แปดแผนสอง สาม แปดกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สี่ สาม สอง หนึ่ง ตัวนี้ครับกลางลุกสองตัวโอเคครับหน้าเดียว Long Ball Counter จะจ้าแผนสอง สาม แปดครับพี่น้องไปดูหลังห้าหน้าสามกันบ้างมาใหม่สัปดาห์นี้ซึ่งเป็นเซนเตอร์ฟิลสองตัวฝั่งซ้ายเป็นหน้าต่ำนะครับ Long Ball Counter จะจ้าเหมือนกันละแผนสาม หนึ่ง สิบเก้าไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ นี้ ตามหา North and Central America ครับแล้วก็เลือกที่อเมริกันลีก เลื่อนหานะครับสโมสรตรงนี้ครับซานโจเซ่บีบีแหละแผน สามหนึ่งหนึ่งเก้า กด done ไป back กลับทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation ห้า สอง สาม นะครับ หน้าต่ำหนึ่งตัวนะครับแล้วก็แนะนำนะครับเล่นแผนนี้แนะนำเอ่อเป็น defense midfield ตัวหนึ่งกลางรับตัวหนึ่งจบเลย โอเคนะครับแผน สาม หนึ่ง หนึ่งเก้า ครับไปดูหมวด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง กลาง จะเป็น center field สองข้างฝั่งซ้ายแล้วก็หน้าต่ำ ตรงกลางนะครับ long ball counter จะจ่ายอีกตัวหนึ่งละแผนหนึ่ง สาม สี่ก็ไปที่สโมสรไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ ทีนี้ครับตามหาทีมยุโรปแล้วก็เลือกที่ลีกฮอลแลนด์ ตามหาสโมสรที่สี่ละแผนหนึ่ง สาม สี่กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งครับ หน้าตำหนึ่งตัวสองข้างนี้เป็นตำแหน่งนี้นะครับเป็นน้องสเตฟิลนะครับการรับหนึ่งตัวปีกสูงสองอ่าหนึ่งหนึ่งข้างแล้วก็หน้าต่ำโอเคครับหลาดแผนหนึ่ง สาม สี่จัดไปครับไปดูตัวนี้ครับ หมวด สี่ สอง สอง นะครับตรงนี้ สี่ สอง สอง แผนนี้ก็น่าจะอมตะแล้วพี่น้องยังไม่เปลี่ยนนะครับถ้าใคร สายเปิดโหม่ง gaming long ball counter แล้วก็เอาไว้อยู่ทีมนี้หลาดแผนหนึ่ง แปด หกก็ไปที่สโมสรไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ โอเคครับเลือกที่ทวีปยุโรปครับแล้วก็ตามหา ลีกเดอร์ฝรั่งเศสนะครับตรงนี้เลยโอเคนะครับ กดเข้าไปแล้วก็เลื่อนหาครับสโมสรปารีส เอฟ ซี และแผนหนึ่ง แปด หกกด done ไป back กลับ โอเคนะครับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สี่ สอง สอง ที่ปีกต่ำสองข้างแบบนี้นะครับโอเคนะครับจัดไปนะครับพี่น้อง แนะนำนะถ้าใครเล่นแผนนี้ผมว่า center field หนึ่งตัวจบเลยนะครับโอเคหลักแผนหนึ่ง แปด หก long ball counter แล้วก็ Y สโมสรปารีส เอฟ ซี ครับ โอเคนะครับไปดูหลังสามหน้าคู่อีกตัวหนึ่งครับกลางรับก็จะยืนแปลกๆหน่อยเทคนิคหลักเป็น long ball counter นะครับแล้วก็เอาไวและแผนหนึ่ง เก้า สามไปที่สโมสรไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ โอเคครับเลือกที่ทีวียุโรปครับแล้วก็ตามหา ตัวนี้เลยลีสวิตครับ ก็เลือกที่สโมสรที่สามและแผนหนึ่ง เก้า สามกด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สาม หนึ่ง สี่ สองนะครับกลางรับหนึ่งตัวฝั่งนี้เลยครับฝั่งซ้ายก็สเตฟิลสองตัวปีกต่ำสองข้างหน้าคู่ ซี เอฟ แบบ ปกตินะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter แล้วก็วายละแผนหนึ่ง เก้า สามครับมาดูที่นี้ครับ แผนนี้ก็อมตะอีกตัวหนึ่งซึ่งกลางจะดันศูนย์ครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter แล้วก็ quick counter หลักแผนสี่ เจ็ดสิบก็ไปที่สโมสรเบทีม setting ไปที่เวทีครับ โอเคนะครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียแล้วก็ตามหา national ครับ เลื่อนหาครับทีมชาติญี่ปุ่นละแผนสี่เจ็ดสิบกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สามสองสี่หนึ่ง ตัวนี้กลางรับสองตัวเลยโอเคนะครับกลางรับสองตัวดันสูงแล้วก็สองข้างนี้เป็นกลางรุกที่ยืนแม่งแผนนี้ กลางโคตรแน่นจริงๆนะครับที่หลักเป็น long ball counter แล้วก็ quick counter ครับหลักแผนสี่เจ็ดสิบทีมชาติญี่ปุ่นหรือ Japan ครับไปดูหมวด สี่สองสามหนึ่ง ปีกหุบนะครับแล้วก็กลางรับยืนชิดกันกับเซนเตอร์นะครับที่หลักเป็น long ball counter และแผน ห้าหนึ่งสามสามกับที่สโมสรเบทีมซิติ้งไปที่เป็นทีมครับ โอเคครับเลือกที่ทวีปแอฟริกาแล้วก็ตามหา national ข้างล่างเลยพี่น้อง ทีมชาตินี้ครับนี่ยูกันดาครับหลับแผน ห้าหนึ่งสามสาม กดดันปลายแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่สองสามหนึ่ง นี่ครับก็จะเป็นตำแหน่ง กลางรับสองตัวปีกหุบเข้ามาครับซึ่งเป็นปีกต่ำหน้าเดียว ถ้าที่หลักเป็น long ball counter แหละแผน ห้าหนึ่งสามสาม ทีมชาติยูกันดาครับไปดูตรงนี้กันบ้างครับโหมด สี่สามสาม ครับถ้าใครใช้ สี่สามสาม ที่ปีกกับกลางยืนไม่ห่างกัน long ball counter แนะนำทีมนี้นะครับหลาแผน สามสี่สามสองก็ไปที่สโมสรไปทีมซิติ้งไปที่ไปทีมครับ ทีนี้ตามหา North and Central America แล้วก็เลือกที่ National ครับ สุดๆเลยพี่น้องข้างล่างนะครับทีมชาติคอสตาริกาและแผน สามสี่สามสองกดดันปลายแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สี่สามสาม ปีกกับกลางยืนไม่ห่างกันต้องทีมนี้ครับ ถ้าใครใช้ long ball counter แล้วก็ quick counter นะครับ ทีมนี้เลย สาม สี่ สาม สอง ทีมชาติคอสตาริกาครับพอดู สี่ สอง หนึ่ง สาม กลางหุบปีกหุบนะครับ long ball counter ทีมนี้นะครับหลาแผน ห้า หนึ่ง สาม ห้ากลุ่มที่สโมสรไปทีม setting ไปที่เป็นทีมครับ ทีนี้ครับเลือกที่ทวีปแอฟริกาแล้วก็ตามหา national เลื่อนหานะครับทีมชาตินี้เลยเคนยาและแผน ห้า หนึ่ง สาม ห้า กดดันไปแบ็กกลับดูการยืนของแผนนี้กด default ไป คุยเป็น formation สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับปีกสูงสองข้างนะครับสองข้างนี้เป็นกลางรับ long ball counter นะครับหลาแผน ห้า หนึ่ง สาม ห้า ทีมชาติเคนยาครับไปดู สี่ หนึ่ง สาม สอง มาใหม่สัปดาห์นี้ long ball counter จะจ๋าเลยมานำเสนออีกทีครับหลาแผน สี่ หนึ่ง สิบเอ็ดวิธีสโมสรไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ ทีนี้ครับตามหาเอเชียโอเชียเนียแล้วก็เลือกที่ลีกเกาหลีครับกลางสุดครับสโมสรกวางจูวายและแผน สี่ หนึ่ง สิบเอ็ดกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สี่ หนึ่ง สาม สอง ปีกสองข้างนะครับปีก ต่ำนะครับหน้าคู่ฝั่งซ้ายหน้าต่ำ long ball counter นะครับหลาแผน สี่ หนึ่ง สิบเอ็ดสโมสรกวางจูวายไปดู สี่ สอง หนึ่ง สาม ที่ผมว่าสวยสุดแล้วในสัปดาห์นี้ลองเล่นคุณจะติดใจหลังโคตรแน่นนะครับเดี๋ยวจะแนะนำแนวทางการจัดทีมนะครับผมไปลองเล่นมาแล้ว long ball counter จะจ๋าละแผน หนึ่ง หก สิบเอ็ดอ่าหนึ่ง หก หนึ่ง สิบหก หนึ่งนะครับกลุ่มที่สโมสรเบทีมซิติ้งไปที่เบทีมครับ ตามหาทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ Other แล้วก็นี่สโมสร บรุเซียดอร์ทมุนด์ครับลาแผนหนึ่งสิบหกหนึ่งกด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สี่ สอง หนึ่ง สาม การรับหนึ่งตัวนะครับจะเป็นสเตอร์ฟิลฝั่งขวาสอง ปีกสองข้างแม่งทางนะครับทางออกนะครับโอเคครับ Long Ball Counter นะครับลาแผนหนึ่ง สิบหก หนึ่งสโมสรบรุเซียดอร์ทมุนด์ครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับสิบแผน Long Ball Counter ไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับ formation แบบไหนเพิ่มเติมหรือเทคนิคอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบ่ายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ